ถ้ามีบุญบารมีพอที่จะให้เสร็จได้ก่อนตาย ก็ดี เพราะว่าโอกาสจะได้ทำอย่างนี้ มีไม่มากบางทีเกิดมาตั้ง100 ชาติ ยังไม่พบเห็นโอกาส ที่จะได้กระทำอย่างนี้ โยมทั้งหลายพึงเข้าใจว่า ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิด อายุมนุษย์สั้นมากเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียว70 ปี75 ปีโดยเฉลี่ย เอาอย่างยาวก็100 ปี100 ปีกว่าๆเอาให้อย่างสูงเลย160 ปี เอ๊ะทำไมว่า160 ปี มันเคยมีพระมหาเถระในสมัยพุทธกาลนะ มีอยู่องค์หนึ่งอายุ160 ปี แล้วก็หลายองค์ที่อายุ140 120 120นี่เยอะ อายุไขในยุคนั้น100 ปี นะก็เลยเล่าว่าเอาอย่างสูง160 ปี นี่ เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ตายก็เกิด การเกิดแต่ละภพละชาติ ถ้าด้วยอำนาจกรรมดีก็ไปเกิดในที่ดี กรรมดีก็ ผู้ประกอบทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศล งดเว้นความประพฤติ ผิดศีลผิดธรรม ปฏิบัติอยู่ในบุญกุศลดังกล่าว ตามหลักพระธรรมละชั่วทำดีทำใจให้ใส ถ้าอย่างนี้ก็ไปดี ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไปตรงกันข้าม นี่กล่าวโดยกรรมของเรานะ นอกจากนั้นยังมีอีก จะพลัดจะผลูเกิดมาในระหว่าง กับหรือกัน กัลปะนะ ที่ว่างจากพระพุทธศาสนา โอ้นั่นสวัสดีเลยทีนี้ ขนาดมีพระพุทธศาสนาอยู่ยังเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่มีจะเป็นยังไง ท่านนึกวาดภาพเอานี่แหละ เมื่อกี้ที่อาตมาบอกว่า บางทีอาจจะเกิดมาเป็น หลายร้อยชาติยังไม่ได้พบการทำบุญอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ขอเจริญพรให้ทราบว่าญาติโยมได้มาที่นี่ ก็ตั้งใจประกอบคุณงามความดี เท่าที่เราสามารถทำได้ อย่าได้ละเลย อาตมาก็จะนำโยมนะทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆและกิจกรรมของเราก็มีมากอย่างนี้ ทีนี้ เรากล่าว เป็นข้อแรกว่า การบุญการกุศลในประการใหญ่ที่หนึ่งก็คือปัจจัยสี่เครื่องอำนวยและเครื่องอำนวยความสะดวก รวมไปถึงการก่อสร้างพระมหาเจดีย์สมเด็จเป็นต้นนะ เครื่องอำนวยความสะดวกก็ หลายอย่างรวมทั้งเครื่องใช้ไม้สอย ในการให้การศึกษาสัมมาปฏิบัติหรืออบรม ธรรมะ นี่บางคนยังอุตส่าห์คิดเนี่ยถวายเครื่องคอมพิวเตอร์ ทีนี้บางคนก็ช่วยถวายรถ ยานพาหนะ นี่เมื่อวานยังมีรถกอล์ฟมาอีกคันหนึ่ง ก็เตรียมไว้ให้คนแก่ ดีเหมือนกัน นี่มีรถกอล์ฟ มาถวาย อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าการทำบุญเนี่ยนี่คือปัจจัยสี่และก็เครื่องอำนวยความสะดวก ในการอยู่ศึกษาสัมมาปฏิบัติ นี่โยมก็ มีจิตศรัทธาธรรม ทีนี้ไอ้อีกข้อหนึ่งข้อที่สองที่จะกล่าวเนี่ย คือการให้การศึกษาสัมมาปฏิบัติ การเผยแผ่ธรรมะ นี่เป็นส่วนสำคัญ อีกอย่างหนึ่งที่วัดเราทำอยู่เป็นค่าใช้จ่ายที่แฝงอยู่ที่โยมอาจจะมองไม่เห็น แต่พอพูดแล้วต้องมองเห็นได้ทุกท่าน คือนอกจากค่าภัตตาหาร ค่าน้ำค่าไฟและ ค่าเครื่องใช้ไม้สอย ค่าเครื่องอุปกรณ์การศึกษาสัมมาปฏิบัติคือเอกสารสิ่งพิมพ์ ไปจนถึงซีดีต่างๆที่เราแจก นี้เป็นธรรมทาน และ การเปิดการอบรม ดังกล่าวเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายแฝงอยู่ ซึ่งถ้าคนไม่เป็น ผู้บริหารจัดการ ก็จะไม่รู้ มันแฝงอยู่แม้กระทั่งว่า อาคารเนี่ยที่เราได้มานั่งอยู่ร่มเย็นเนี่ยก็เพราะมีการสร้าง การสร้างนี่ มันก็เป็นไปด้วยเงินของโยมอ่ะ นี่20 กว่าล้านเกือบ30 ล้าน เห็นไหม ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แล้วเมื่อใช้ไปใช้ไปมันก็ถึงเวลามันผุพังเหมือนกัน อายุใช้งานกี่ปี ดังนี้เป็นต้น ระหว่างนั้นก็ยังมีการซ่อมแซมทำโน่นทำนี่ ดังนี้เป็นต้นนี่ก็ เป็นค่าใช้จ่ายแฝงที่ถ้าไม่สังเกตไม่เห็น เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ ผู้ที่มาเข้ารับการอบรมเราไม่ได้ไปขอเขานะ เพียงแต่ว่า คณะที่มาอบรมเนี่ย เราก็บอกเขาว่าค่าภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลแล้วก็ค่าน้ำปานะ ตกประมาณ หัวละ100 บาทต่อวัน ดังนี้เป็นต้นนี่สมมุติ โอ้แต่ค่าเอกสารสิ่งพิมพ์ที่แจก ค่าอย่างอื่นทั้งหมดถ้าเป็นผู้บริหารจัดการจะรู้ดีว่าทุกอย่างนี่ มันต้องได้มาด้วยเงิน ต้องได้มาด้วยการบริจาค ทั้งทรัพย์สิ่งของและปัจจัยสี่ โยมเป็นผู้บริจาค นี่และทุกอย่างบางอย่างก็เสื่อมราคาเสื่อมคุณภาพ ถึงเวลาหนึ่งก็จะมีการ ซ่อมแซมหรือไม่ก็สร้างใหม่ ดังนี้เป็นต้นนี่วัดเราก็ตั้งมา20 กว่าปี ก็ตามอายุพรรษาอาตมานั่นแหละ อาตมาบวชปี 2529 นี่ 2552 ลบกันไปลบกันมา ก็ได้เท่าไหร่ละ52ลบด้วย29ฮะ2ลบ4ก็ได้2 23 ปีมาแล้ว ต่อไปไม่รู้ ก็จะมีค่าซ่อมแซมโน่นนี่ก็มี แต่ว่าที่พูดทั้งหมดนี่หมายความว่าเราไม่ได้เรียกร้อง ค่าใช้จ่ายอะไรเป็นพิเศษจากผู้มาเข้ารับการอบรมเป็นหมู่คณะ นี่ไม่ได้นับญาติโยมนะที่เป็นหมู่คณะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นกิจกรรมทั้งหลายที่เราทำไปเพื่อสนองงานของคณะสงฆ์ เพื่อสถาบันพระพุทธศาสนาสถาบัน พระมหากษัตริย์ซึ่งรวมเข้ามาเป็นสถาบันประเทศชาติ ซึ่งทั้งหมดนี้ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้ ที่เป็นอยู่ได้เดี๋ยวนี้มาจากเลือดเนื้อของโยมทั้งนั้น นี่โยมนั่งอยู่นี่แหละ ที่มีที่มาก็มีที่ไม่ได้มาก็มี สิ้นชีวิตไปแล้วก็มี ดังนี้เป็นต้นนี่ กล่าวนี้แปลว่าเจ้าอาวาส ขออนุโมทนาสาธุการ ในกุศลเจตนาของญาติโยม และพวกเรานึกให้เห็นนะ และพวกเราช่วยร่วมกันอนุโมทนาสาธุการ ของผู้ร่วม บริจาคทุนทรัพย์ปัจจัยมาเป็นเครื่องทำนุบำรุง การอยู่ศึกษาสัมมาปฏิบัติและการเผยแผ่ พระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ต้นมาจนถึงบัดนี้เนี่ย มาจาก เลือดเนื้อของญาติโยม ที่ อุทิศถวายมาให้ ตั้งแต่บาทเดียว มาจนถึงเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านณบัดนี้พวกเราอนุโมทนาสักทีก็ดีนะ สาธุ แล้วที่เราทำเราก็ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศส่วนกุศล ให้ทั้งญาติโยมที่เคยทำนุบำรุงวัด แม้ล่วงลับไปแล้วแม้ยังอยู่ในซอกในตรอกในมุมใดของโลก ก็ให้มีส่วนในกุศลผลบุญนั้นด้วยเช่นกัน และผู้ที่ยังไม่มาก็ขอให้เขามา ที่มาแล้วก็ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนี่อาตมากล่าวทั้งหมดเนี่ยระบายความในใจ ว่าอาตมานั้นทำงานทั้งหมดนี้ไม่ใช่เก่งกาจอะไร โยมช่วย ถ้าโยมไม่ช่วยอาตมาไม่มีน้ำยาทำหรอก จะไปทำได้ยังไงเงินไม่ใช่น้อยนะโยมนะ ทั้งส่วนการให้การศึกษาสัมมาปฏิบัตินี่ไปเปล่าเลยนะ ไปเลย นะ นี่แต่โยมมีจิตศรัทธาธรรมอันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าตรัส สัพพะทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรม เป็นทานชนะการให้ทั้งปวง นี่พอบอกอย่างนี้แล้ว แหมเมื่อสมัยก่อนเคยมีโยมนะ หัวหมอดีเหมือนกัน อยู่แถวๆนี้แหละแถวๆหลักสี่หลักห้าแถวๆนี้ บอกอย่างนั้นเราไม่ต้องทำทานนะ ให้ทำเป็นทานดีกว่า ให้ทำเป็นทานก็ยังดีนะแต่ท่านบอกยังมีอีก การปฏิบัติธรรมเนี่ย เลิศยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีกท่านเลยบอกว่าอย่างนั้นนั่งปฏิบัติเฉยๆไม่ต้องทำหรอกทานกุศลว่าเข้าไปโน่นนะ อันนี้ก็เข้าใจเพี้ยนไปหน่อย นะเพี้ยนไปหน่อย ถ้าถูกต้องเนี่ยคนที่จะปฏิบัติได้ผล มันต้องพร้อม ตั้งแต่ทานกุศลศีลกุศลไปถึงภาวนากุศล หรืออีกในหนึ่ง คุณความดี10ประการ ที่เจริญแก่กล้า เป็นบารมีเป็นอุปบารมีปรมัตถบารมีทั้ง10ประการนั่นแหละ ที่จะเป็นบุญหนุนเนื่อง ให้การ ปฏิบัติธรรมของเราได้ผล